กราบสวัสดี FC ทางไลฟ์สดด้วยนะครับที่เข้ามาชมวันนี้ไลฟ์สดดึกหน่อยนะครับแฟนเพลงวันนี้แสดงอยู่บ้านโกกไม้แดงนะครับโกกไม้แดงหมู่ 9 ตำบลศรีละโกนะครับงานฌาปนกิจแม่จายประจิตนะครับทีมงานอุดมโชคชัยแสดงถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
สวัสดี สี สวัสดี บรรดาญาติทั้งหญิงชายว่าแสนโซสาร แม่มาสี โศกเศร้าโศกีลูกมาจากไกล เจ้าเคยวิ่งเล่น กันอยู่แถวนี้มองหาไม่มี แล้วใจหายเคยวิ่งมารับ เอาหาพรเมื่อตะวันร้อนร้อน แม่จำได้เจ้าเคยกอดรถลูกเอาไว้ในอ้อมเจ้าเอียงแก้มให้หอม ทางขวาซ้ายแต่เมื่อบัดนี้ ไม่มีแววแม้แต่เสียงเจ้า ก็หายไป กันหาชาลีของแม่เอ๋ย ว่ากันหาชาลี ของแม่เอ๋ยหนีแม่ ไปเลยนะซ้ำไว้ เมื่อยามจะกินแม่เคยป้อนเมื่อยามจะนอนแม่เคยกล่อมควาย ว่าโอ ละเฮ โอ ละชาหลับเสียเถิดนา อย่าร้องไห้ หวนคิดถึงลูกด้วยใจ พันผูกใจแม่เป็นทุกข์แทบจะว่างวาย ต้องมาเดินดงว่าพ่อป่า ว่าแวงเวว่า หน้าใจหายแววเสียงวิหก นกการ้องเล่น และเสียงจักจัน เร่เร่ไร ว่าจะร้องถามพ่อจากฉันเจ้า ว่าจะร้องทำพ่อจากฉันชา หมอเพลงเรียกหาพ่อจากจ้านั่งอยู่ไหน
พอจากนะแกนั่งอยู่ทั้งหลังแอบมองตูดนางมึงก็หันไปดูเป็นไร นั่นแหละพอจากให้ฟังเนื้อน้องแต่ว่าปะทองพี่พอจากคนไหน ปะทอง นอนแล้วนี่พอจาก ก็บอกว่านอนแล้วไง เรียกพอจากแกไม่มาดอก ไอ้ดมที่บอกเรียกหาหลานแกเป็นไร คนนี้เป็นหลานพ่อจาก แม่งามพักเขาเป็นลูกของพี่ชาย ชื่ออะไร ให้บอกฉัน พอจากจำหลาน ไม่ได้ รู้แต่เป็นลูก ลุง น้องนุ่งจะเรียกยังไง ตอนนี้หลานพ่อจากเดินมา นกน้อยจ่ามาจากอำเภอปะทาย ขอบคุณที่มาทำทาน ขอบคุณที่มาทำทานขอให้ตัวท่านอย่าป่วยอย่าไข้ ไปเจอตาดำไปเจอสั่งยายพินสู่วิมานมินเนื้อสั่งแม่ใจ อีนางนกน้อย นั่นนาเขาบอกให้เรียกหาประจวบพี่น้องของแม่ใจ ประจวบจักว่าอยู่หรือไม่อยู่ไอ้ดมนี่ไม่รู้จักป้าเจียวคนไหน เจียวเจียว ป้าเจียวไอ้ดมก็ไม่เห็นสามีชื่อเย็นจะใช่เย็นคนนี้ไหม ไอ้ดมก็ไม่รู้ก็เลยไม่อยากพูดเขาว่าลุงพุทธ ก็มารู้ไหม เรียกคนไหนก็ไม่มาให้เอ่ยจักบาทมึงลองเรียกผู้ช่วยนิวัฒน์พัวเหม่งเบื้องเป็นไร
จะเชื่อเรียกหาผู้ช่วยนิวัฒน์ฉันจะ จะเชื่อเรียกหาผู้ช่วยนิวัฒน์นั่นหนอเขาว่าผู้ช่วยนิวัฒน์หล่อแถมมีน้ำใจ
ตอนนี้ผู้ช่วยก็เดินมาอบต.นา ก็กลับบ้านไป ขอให้คนกลับบ้านก่อนจึงนอนสนุก อย่าได้มีทุกข์ให้ฝันดีทุกคนไป จะกลับและหนีหมึก กระดึกชอบจอ หุ่นก็อย่างหล่อทำไมด่วนกลับไป คนดู ไม่อยู่ดอก ไอ้ดมบอกหลายคืนแล้วรู้ไหม ไหนจะง่วงนอนหนอแม่คนโกไหนจะเสียภัยเสียให้โลจะเงาะจะอยู่เอ้ยยังไง แหล่ยังไงเขาก็ได้แต่นั่งยิ้มมึงลองเรียกเสียพิมพ์อีกจักทีได้ไหม เสียพิมพ์ก็เป็นลูกเคยพอจากแม่งามพักก็สามีปราณีไง อีนางนกน้อยแม่เนื้อนิ่มลองเรียกเสียพิมพ์เพื่อแกจะมาไกล
จะเชื่อเรียกหา เสียพิมพ์ฉันจ้า จะเชื่อเรียกหาเสียพิมพ์ฉันจ้า นกน้อยเรียกหาเสียพิมพ์จ้านั่งอยู่ไหน
เสียพิมพ์เงาะไปนั่งหลบมุม มองดูตะคุ่ม ตะคุ่มใช่ไหม เสียพิมพ์นะยังมองไม่เห็นกูเห็นแต่ลุงเย็นโง่หัวมาโง่หัวไป อีนางนกน้อยคนนี้พระนางมัทสีจรลีแหล่ไป นี่แหละเสียพิมพ์นะมาแล้ว แม่ก้อนแก้วเป็นเคยคนใหญ่ เสียพิมพ์มาให้รางวัลนกน้อยนี้แล้วก็บอกว่าปลานี้อย่าด่าพี่ได้ไหม มาชี้บอกนกน้อยหนึ่งที มาชี้ขอนกน้อยหนึ่งที เจ้ปลานีแกจีว่ายังไง นกน้อย ฉันจ๋า เองพาวันนาให้สั่งแม่ใจ ให้แม่ใจ นั่นนาขึ้นสวรรค์อย่ามาไวไว ไปเจอพ่อใหญ่ดำบนชั้นวิมานเมฆไปเจอพ่อใหญ่ดำบนชั้นวิมานเมนอย่าครับอย่าแค้นให้หมดเคราะห์ถูกภัยไปเจอแม่ใหญ่พินอยู่สวงสวรรค์ โชคจงบันดาลเทวดาวันดาลให้ท่านไปไวๆไปอยู่ดาวดึงด้วยกันสนาชาติใหม่ค่อยมาแล้วก็เกิดมาใหม่มาใช้นามสกุล ประจิต ให้ฟังสักนิดลูกหลานอุทิศบุญให้อีน้อยอีน้อยมึงลองเล่ทีกูจะลงไปดูขัวมีในครัวเขาขัวไหม
เรียกหาคนไหน ก็เข้ามา นกน้อยนี่นา ขอขอบพระคุณหลาย ตัวชามาสี มาอยู่ป่าทั้งสี่กษัตรา ได้ตั้งใจ ว่าหวังสลัดเนื้อ ตัดกิเลสเพื่อเป็นต้นเหตุที่มาอยู่ไพร พระเวสสันดรตอนมาทำทานหวังโพธิญาณ อันยิ่งใหญ่จึงได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมากราบไหว้บูชาสัมพุทธเจ้า ว่ากราบเอ๋ยกราบก้มพระนมหัตถ์ ว่ากราบเอ๋ยกราบก้มพระนมหัตถ์ อิทธิฤทธิ์และอำนาจจงคุ้มภัยขอบูชาเหนือเกล้า ของชาวไทย ให้วิญญาณแม่ช่วย ดีคือ สวรรค์ ไว้ไว้ ขอบคุณค่ะ
ตะเกียงแจงนะดอกเนื้อพอจุดนะ แค่นี้นางอรนุชนะ ดอกนาน้องเอ๋ยฉันอยากให้จูบก็พอจาก เมียงอกก็มาตายแม่ใจก็มาพรากสงสารนี่พอจาก ไผ่เจ๊กยังพอจูหา
ชัยยาชัยชัย
มีพวกมีพ้องมีน้องมีพี่เลิกกันมาหลายปีอยากให้คืนนี้นุดมีผัว นี่นุดมีผัวเนยแม่คนภูมิเนอก็ให้มีผิดเนอ ผักมี พิง ตะเกียงแจงยังงามจุด ไม่งามพูดงามจา นุชเป็นแม่ร่างแม่ใหม่ เข้าใจได้ คุณเจาะงามแจว วันนี้มาเล่น งานฟังแม่ใจ ไอ้ดมพูดไป อยู่แจวแจวแจว อรนุชทูลหัว อยากมีผัวชื่อจากน่ารักจริง จริง ถ้ามึงได้ครับพอจากกูจะมาเล่นเพลงฉลองฟรีคืนหนึ่ง แล้วกูผูกมือให้อีก 2,000 ช่วยหลายเลยกูถือว่ามีพี่น้องอยู่บ้านโกรกไม้แดงกูอยากมาเป็นลูกบ้านหมู่เก้าของผู้ใหญ่ทีกลับบ้านแล้ว
พี่จาก ว่าพ่อตาดำ ดอกเนื้อสามเชยนะไม่พูดดอกเยอะๆดอกนะพี่จาก เออ ว่ายอยอ มาเล่นละเพลงบ้านโนนไม่แดงวันนี้โกรกนี้ <laughs> โกรกไม่แดง มาปะพี่จากไหน พี่จาก หน้าตาก็หล่อ
จะไปสุกไว้ตรงไหนเพิ่งเอามา แกเอาไปสุกไว้ตรงไหนพอจาก ทำไมไม่เอามาแต่หัวค่ำนัดไหนไปซื้อเราทำไมเห็นได้อะไรมา เขาไม่ลุกเนี่ย ซื้อต่อลุงดมไหมล่ะลุงดมมีเรายกคู่ยกขวดหนึ่ง
เรายกคู่กับจีขายเนี่ย ไม่ว่าจะมอง พี่จากตรงไหน ก็ถูกใจแม่เนื้อเย็นๆ ช่างดีดึกดีเดินไปบ้านอื่นไม่ดีดาแต่เที่ยวเล่นเห็นมามีบ้านนี่ละดีเด่น นี่ละดีเด่นพอมาเห็นก็ดีดามันเพลงเจนเล่นมา ยังดี
ยังไม่นอนวันนี้คุณแสงสวัสดี
โด ว่าตัวฉันนี่ไม่แต่งเพศพูดมีเหตุมีภัย จะผิดดูพี่จากใส่เสื้อขาวกางเกงดำจะไปไหน
ไปดูว่ายังเหลือซุกไว้ตรงไหนอีกจะขวดสองขวดเผื่อลืม
หน้าตาคือเจ้าคือนายล้วนแต่ผู้ดีมีภูมา ดูคิ้วก็หนาลาหน่วยดูแลช่างสวยแท้เวยหนุ่มน่าเลิกเอานมออกสมมันนา แท้แท้ เวย โน
น่าเลิกเอานมออกสมมนาแท้แบเวยโนคนอยู่ก็อยู่ดูซุมกับบ้านเงาะก็หอ เองก็เล่นเธอเวยนุช เองก็เล่นเธอเวยนุชเสวยโนเสวยใน
ชัยยาชัยชัย
ไม่แต่เหม็นเอ่ยแต่เน่าไม่แต่เบาเอ่ยแต่นักแปลกใจพ่อจากไปได้ไอ้นั่นมาแต่ไหน นั่นมาแต่ไหนถือมาสองขวดนั่นเนื้อไม่ให้เอ่ยแต่นอน แต่นั่ง ไม่รายคุยรายเขี่ยมีเนื้อ ซับรายเคียง พอจากแกก็เอาเหล้าเอ้ยมาเลี้ยง ญาตินั่งคอยตั้งหลายคน บางคนดูแล้วไม่มีเหล้า ญาติเราก็บ่นบ่นพอจากเลยเอาเหล้ามาจากต้นกระบอกแม่เอวบาง บางหลานแกบอกว่าเอาซุกไว้ใต้ต้นกระบอก <coughs> มีแหละมึงอยากเจอกระบอกไหมล่ะ
ถ้าไม่ได้กระบอก ต้องเจอกระบอง ยังไงล่ะพี่จาก โอ้แก้วพี่จากพี่จากก็ไม่อยู่ ว่าเหลือกันนะ ละเนอเหลือกลางแต่หูเขายังวาง ดักหน้าพี่จากเอ้ ว่าเหลือกี่
ไปอีกแกก็น่าจะเอาออกมาทีเดียวเป็นรังเลยพ่อจากเอ้ยเดินไปลอยมาทีละ2 ขวด
น้องผิดดู พี่จากก็งามดาหน้าตาก็งามดี ไม่ว่าจะมองดูตรงไหนก็ถูกใจเอาเหลือเกิน ไม่แก่กะอุราสามดูรูปก็งามออกระสังดูกิริยาท่าทางก็น่าสาวสรรเสริญสาวสรรเสริญมองละเพลินอุราซ้ำจะดูตรงไหนกายก็งาม กระทั่งราศี เวลาพี่จากเดินเข้ามาก็ไม่น่าราย ก็ถูกใจของนารีพี่จากเอ๋ย จาก ไปเอาเหล่าสุกนี้ <laughs> พ่อคนดี คนนี้ชื่ออะไรคะ ชื่อยู
เสียไม่ไปน่ะ เสียไม่ไปเสียอยู่ มายื่นให้นกน้อยแล้วก็บอกว่ากูชอบคนนี้ แกชอบคนนี้แกก็แล้วแต่ทานศรัทธาแก อย่างอีนางต้องพ่อจาก
ไม่ใช่คือตอนนี้เราพูดถึงพ่อจากไงแกอาจจะใจน้อยก็ได้ว่าว่าทำไมไม่พูดถึงกูเด้งว่าเนาะ ชื่ออะไรแกชื่ออะไรชื่อยูนี่
ไม่เป็นไรเราก็ว่าพี่น้องมาจากคลองหาดสระแก้วก็มี มึงไม่ต้องกลัวดอก เดี๋ยวจะคู่ก็จะมาเลาะนี่แหละ เจ้าของสวนลำไยเขาบอกชื่ออะไรแหละกูลืมจะชื่ออะไร เสียอะไรเสียพิมพ์ เจ้าของสวนลำไย กูจำได้แต่เมียชื่อเจมอน
พี่จากเอ้ย บอกคนดีดูรูปร่างก็น่ารัก ถ้าไม่มีมอดนั่นเป็นบุญไม้พี่จากร่างกาย ช่างสมบูรณ์มากถ้าใครได้มอบเมนอยู่เป็นเมีย คนน่ารักก็บุญ มี
สะโทเก่าดีกากมึงอย่าไปเอาเลยก็พอจากมึงเอาก็เสียสุขดีกว่า นี่มาจากสระแก้วคลองหาด แม่งามสะอาดแม่ทูลหัว จีบอกกันก็แก่เขาดีร่างดีกาย
ใช่ใช่
เอ้ยดอกเนอดีกายเอาคือเอาเหมือนยกเรือนเอามุกนั่นและเสียสุข นกอรนุชหม่อมจะเอาใหม่ หม่อมจะเอาใหม่เนจะถามกันกับหมูเนื้อไม่ให้เอาเมิน เอา เมื่อ จะเล่ากันเนยก็เธอดอกลำทมยังรู้ทัด แกอยู่สะแก้วคลองหาด ไอ้ดมกระโทกก็รู้แท้ พี่จะบอกแม่นานวลเท่าแก่สุกนี่แกเป็นเจ้าของสวน ลำไยเน่นุดเอ่ยนุด มึงไม่ยอมนึกหิวหน่วยลำไย นี่อามีนามึงลองมอบให้เสียสุขจะเพลงดูพอทำยังไงก็ได้ให้เสียสุขเอาอีนางไปอยู่คลองหาด โอ้ ลุงนี่คนกระโถกโดยแท้ คนกระโถกยกกระท่อมปลูกหอมกระเทียม เป็นสาวมันต้องเกลียมลู่ฮัดฟักกะไทย เป็นสาวเป็นเกีย เฮ้ย ไอ้มึงคอยแต่อีตัวเตเรตเตเรตนี่นะมันทำให้กูหลงเสียง
ทำไมชาติแต่ละเล็ดน่ะ
แต่แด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  แวก ฝนกระโถกยกกระท่อมปลูกหอมกระเทียมตะระระตะระระตะระระเป็นสาวมันต้องเตรียมลู่ฮัดฟักกะไทย ไข่ไก่เขายังทอดในกระทะมีใจศรัทธาจงกระทำสังฆทานถวายของหวานแต่งไทยน้ำกะทิอย่าได้ขี้ทีนะก็เงินก็ทองอย่าได้ขี้ทีนะก็เงินก็ทองเพ็ญเดือน12จะพาเธอลอยกระทงน้ำพริกปลาผงจิ้มพักนะกะทินหาอยู่หากินละพอกระทักกระเทินนะไปหายืมเงินเศรษฐีบ้างกระทอนไปสื่อนาดอนแถวทากระทุมเป็นสาวเป็นหุ่มต้องกระทำกะทิ อีนางเอ้ย อ้อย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  โอ้ แวก แวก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 เป็นสาวเป็นหนุ่มต้องกระทำกะทิ ได้บวชตละที่มันท่องพระคาถา ได้บวชเป็นพระต้องให้ถึงโมกขธรรมถอนกาเต็มกำฟักกระแทกกระแทก เต็มกำฟักกระแทกกระแทกถ้าน้ำลายแตกมันต้องถมใส่กระโถนทุย อย่าหัดสวดมนต์ละพอกระทอนนักกระเทนอย่านอนตัวเบนเหมือนกับปลาช่างกระถืบต้องสาวต้องสืบให้รู้ถึงนักกระทูเข้าเปลือกตวงดูสีทั้งหนึ่งกระทอกระถูกใส่ลออย่าให้ทุงมันกระเทือนไอ้ทิศเอ้ยกระถูกใส่ลออย่าให้ทุงมันกระเทือนกระถูกใส่เกียนไปจะดอนกระทิงงัวลงตะลิ่งจับเชือกไปกระถกแวะลงไปทกถอนต้นกระถือสองมือก็จะถือว่าจะปลูกในกระถางดอกมาริมทางเก็บใส่ในกระโถกว่าจะถึงกระโถกเดินกระโปกกระเท กระโถกเดินจนเอวกระเทงว่าตะสายเดินเซเอาไม่เท่าไปกระทุงนกบินเป็นฝูงเสียงอึกกระทึกนกเถาทึมทึกจับต้นกระโถน อีนาง เอ้ยนกเถาทึมทึกจับตนกระทอนร้องดังกลางดอนนี่มันนกกระทุงน้ำมันร้องกระทุงแข่งกระนกกระทาบวชเป็นมหารู้ธรรมกระทึก ไม่พ้นจะซึกมาจกให้กา เทียม ได้ แค่นี้แหละ โอ้ย ฮะ จำได้เกณฑ์แต่ว่า จังหวะมันตีขึ้นคีย์สูงโพด ว่าไงนะพอจากในจิตในใจแกเป็นยังไงแกลองเล่าฉันดู อ่ะคราวนี้ก็เป็นเพลงโคราช ปิดท้ายรายการส่งดวงวิญญาณให้ที่พระวิญญาณของแม่ยายใจเองไปสู่สวรรค์วิมานแมนอ่ะอีนางว่าเพลงส่งดวงวิญญาณ
วนาเส ขตัง โยคาตูขอให้วิญญาณแม่ใจ จังลอยวน
เชิญชโลมกลาง สวัสดีนะครับช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ
สู่สุคติ สถิตในชาลนิมานหนึ่งสนุกบนปรางแก้วมณีเกิดชาติไหนให้งดให้งามมีทองอารามติดคาตัว
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับ
มันโบวิหกมาพกมาผินพระอมรินมาชักมาพาให้สู่สวรรค์วิมานฟ้ามีบริวารมาพันมาปัว
เดี๋ยวจะตามตอบเม้นทุกคนเลยนะครับ ช่วงแสดงอยู่ไม่มีเวลาดูนะครับไม่มีเวลาอ่านเม้น ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ
วานมาพามาพัวพอมานกลัวมาเพมาพายเหมือนยารินเหล่าไทย
วันนี้ไลฟ์สดให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ
อย่ามาเพียวให้อยู่ดีที่สว่างว่าขอให้นาง บนปรางสวัย
สวัสดี
วิญญาณแม่จ๋ายที่ล้มตาย ให้ลอยวูบไปสู่สวรรค์
อยากได้ทีมงานของอุดมโดยตรง ก็โทรมาคุยกับอุดมโดยตรงที่เบอร์ 0898643200 นะครับ 0898643200 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงโคราชพื้นเมือง เพลงโคราชประกอบเล็กโทน เพลงโคราชซิ่งนะครับ ระบบไฟแสงสีเวทีลอย แดนเซอร์ นักร้อง มีทุกอย่างนะครับ พี่น้องก็ช่วยบอกต่อกันต่อไปนะครับ ว่าเบอร์อุดมก็คือเบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ โทรกันติดต่อเข้ามานะครับ ถ้าท่านมีงานพิธีการต่างๆ ขอบพระคุณนะครับ